มาพี่น้องมา ตำตีนไก่แซ่บๆมื้อนี้โอ้เต็มหกอะไรเงี้ยเลย มาแซ่บๆกันพ่อน้องออมเอาเบิดเบิดว่ากันแค่นึงโอ้ล้นทิ่ม เอานำ
สวัสดีครับคุณเก้าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูตำตีนไก่ยั่วๆเด้อพี่น้องเด้อตำตีนไก่โอ้ใส่บักกวากความพ่อน้องออมเด้อ บักกวาก แซ่บๆสำหรับพ่อออมบ่ต้องเอาไหลห่าง ต่างประเทศในประเทศ นำ มาคำแรก นี่ก็ซ่อมเนี่ย ใส่บ่ค่อยเป็นนะพี่น้องพ่อน้องออมเนี่ยงักใส่ซ่อมนะ อืม ตีนยังไงไม่ อวบๆไหมเห็นบ่เนาะนั่นพี่น้องเนาะย่านบ่เห็นเลยนำ อืม อืม เผ็ดเปรี้ยวหวาน เหมือนเดิมแซ่บ นี่ผักพ่ออ่อนปลูกเอง มาเด้อพี่น้องเด้ออื่นบ่ทั่วเด้อต่างประเทศในประเทศ หม่องสุบอนเนาะ เจ้า อืม แรงน้อย แมวมาให้ ทำยังไง ทำยังไงพี่น้องเนี่ยน้ำ อืม อืม อะไรมันจับ อืม แดงหน่อยนะ คุย คำใหญ่ คู่เลยบาดเนี่ย ปลาแดกหน่อย อืม อืม กระเทียมติดแจ่ว คำใหญ่ มา นำพี่น้อง ตำตีนไก่เล็บมือนางยั่วยั่วนำ อืม อืมผักมึง ว่าหวานปลูกเอง กาดหิน น้ำ สุดยอด มาพี่น้องมาแซ่บๆหนึ่งพอหอม อืม อืม เยี่ยมอ่ะ ว่าเอาแจ่มกัน แซ่บพี่น้องแต่ว่าแค่กินบ่เบิดว่าพุ่นล่ะ หลายถึง พอหอมนำเอานำเอา นี่ครับ คันหิวแฮงกินบ่ได้พี่น้องคันโอ้ยากหลาย แต่ว่ากินบ่ได้หลายบาดเนี่ยเป็นสิ คันมื้อใดบ่ค่อยหิวนะโอ้กินได้หลายเอ้า ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคันมาก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์เนี่ย ช่วงนี้เฮ็ดงานเขาก็เช้าพี่น้องเลิกงานค่ำหนวดเนิดก็บ่ได้โกนหัวดอก มันมีเวลาโอ้โหเลย ที่ยิบเหมือนเข้ามา พักเบรกก็แล่นตำใส่จังนั้น เอา คันเว้าไปหลายบางทีหลายพะยายพี่น้องเรื่องงาน เอาเอาไว้ทำนี้ก่อน อี พี หน้าเจอกันไหม อี พี นี้ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยสู่คนสวัสดีครับ